โอเคครับก็กราบสวัสดีมิตรรักนักปั่นทุกท่านด้วยนะครับวันนี้อยู่กับผมอีกเช่นเคยแอดเคสล็อตนั่นเองครับคุณผู้ชมวันนี้เราก็อยู่ในหน้าเกมของวัวแห่งโชคลาภ Fortune OX นั่นเองหลังจากที่ไม่ได้ลงช่องนี้มาสักพักหนึ่งและเล่นแค่ไหนไลฟ์สดจัดไปเลยก็แล้วกันวันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงเริ่ม กันเลยดีกว่าจวด อะไร สภาพโดดดีนะถ้าไปเล่นไปผู้ชมเกมที่ไม่มีซื้อฟรีเกมวันนี้เราใส่สุดไปเลยเนาะ bet 30 bet 20 bet 50 bet 90หลำๆไป อ้าวจ้ะ สภาพอ้าวก่อนจะรับชมคลิปนะครับไม่แนะนำให้ทำตามให้ดูเพื่อความสนุกสนานความบันเทิงเท่านั้นนะครับใครที่ดูอยู่ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อโป๊ะ คืออะไร มึงนึกอยากจะพูดอะไรก็พูดขึ้นมา มั่วซั่วตัวเหล็กไปหมดโอ้สภาพ เกมนี้จ่ายไว กินก็กินไว พูดทำไมเฮ้ย ก็มาดิบ้า ขอตัวแพงๆไปเนาะ เอาเดี๋ยวเต็มละเต็มละเพี้ยนเต็มละเพี้ยน ไม่ได้ตั้งใจเลยป่ะจาน มึงอย่าบอกนะว่าวนมาจ่ายประทัด ไม่เอาดิจานเอาตัวใหม่ โอ้ ถูกสุดแล้วบ้างส้มเนี่ย เอาไม่เป็นไรอย่างน้อยก็เต็มหน้าเพี้ยน ปลาโลใหญ่หนุกจากจุดเด็ดจอยอ่ะก็ประมาณนั้นแหละ สภาพ เอา อย่างน้อยมันก็เต็มหน้าให้ว่ะ ดี เฮ้ยด แม่ไอ้หลอกล่อจัดว่ะ ดีๆลูกเฮ้ รอบนั้นเล่นมีคนบอกว่าเอ้ยเกมโดดมาดีนะแอดแต่ดีทุกเกมเลยเกมโดดกูซัดแม่งทุกเกมเลยมันสรุปดีทุกเกม สรุปมันคือดีทุกเกมอุ้ย โอ้ยไม่ต้องเข้าแล้วมั้งไอ้เมื่อกี้ ใช่ไหม ไอ้เมื่อกี้ไม่ต้องเข้าแล้ว พันโลใหญ่นงจริงๆอันนี้ก็1,000เหมือนกันอันไอ้โดดๆเมื่อกี้ไม่ต้องเข้าแล้ว <laughs> กูเลยยังชอบเลย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดดโดดโดดไอ้หนุ่มนี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ว่ะ ดีๆเจ็ด ไปต่อ โอ้50หมุนหมดไวเหลือเกินเพี้ยน อันนี้100หมุนแล้วนะ50หมุนเมื่อกี้หมด หมด50หมุนเมื่อกี้ได้มา1โดดโอเค ลองดูอีก50หมุนนี้จะมีอีกสักโดดปะล่ะเพี้ยน ที่อย่างนี้ไม่ค่อยหน่วงนะ ไอ้ที่เกมที่แบบ action เร็วๆอย่างนี้ไม่ค่อยหน่วงหรอกเพี้ยน โอ้แป๊บเดียว50หมุนจะหมดแล้ว เฮ้ยลูกเป๊ะ อ่ะจริงดิ โอ้ไอ้ที่จ่ายมาเมื่อกี้ดูขึ้นมาแล้วเพี้ยน โดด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  ก็แค่นั้นแหละ อันนี้ก็ได้นะถ้าเต็มหน้า อุ้ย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  โอ้จ่ายจัด โอ้ย อุตส่าห์มาตัวแพงสุดแล้วแล้วมึงดูตัวจ่ายตัวเดียวมึงเข้าแต่ ไม่เสียงดับอะ สภาพ อากาตา อ่ะก็เฉลี่ยแสดงว่า50หมุนตัวหนึ่งโดดดิ เฉลี่ย50หมุนตัวหนึ่งโดด50หมุนแรก1โดด50หมุนเมื่อกี้1โดดแล้วลองดูอีก50หมุนนี้ เนี่ยไม่ต้องเข้าก็ได้จ่ายเอาเนี่ยก็ได้200เนี่ย โดด ลีลาลีลา คือในความเป็นจริงเกมที่มันเป็นแบบนี้ผู้ชม เล่นปะ ฮะผมถามหน่อยในชีวิตประจำวันเนี่ยคือเข้าเล่นไหมเกมที่มันได้ลุ้นอะไรโดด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 เอ้ย กูเลยอยากชอบเลย โอ้ยหลับแหลบ ดีๆลูกเว้ย มันต้องโดดแล้วล่ะเพชร ก็แค่นั้นแหละ อันนี้ก็ได้ถ้าจ่ายเต็มหน้าเพี้ยนเอ้ย อะไรก็ได้ถ้ามันเต็มหน้านะเพี้ยน โอ้ยกูว่าวนมาจ่ายประทัดแน่เลยว่ะ อย่าเล่นนะ ส้มว่ะจาน ส้มว่ะ เอ้ยไม่เอาไม่เอาไม่เอาเอาตัวแพงกว่านี้ดิ อันนี้ก็เอา เต็มหน้าไปจานเต็มหน้าอ่างเปาเต็มหน้า ลีลาเหลือเกิน ไอ้เหี้ยจ่ายประทัดแน่เลย โอ้โหกูจ่ายจริง6 บาทจ่ายพ่อกูดิ ให้กูลุ้นอะไรทำมาตั้งนานเพี้ยน ฮะ นี่ ไม่ต้องเข้าแล้วฟรีเกมอะ ไม่ต้องโดดแล้วจาน เอานี่ก็ได้เพี้ยนเอ้ย กูเลยยังชอบเลยเอา50หมุนต่อหนึ่งโดดประมาณนั้นนะ50หมุนต่อหนึ่งโดดเฉลี่ยแล้วผู้ชม คุ้มหรือเปล่ารอดูผู้ชมคุ้มหรือเปล่าโดดไหม ไม่โดด <laughs> ดีๆลูกพี่ ไม่น่ามีตัวจ่ายผู้ชม26หมุนพนม ครึ่งทางแล้วป่ะ ยังไม่มีฐานที่มันจะโดนเลยเพี้ยน โอ้โห จบเจ้าไม่เล่าหรือ ไอ้เหี้ยเหมือนมันล็อกไว้เฉลี่ย10 กว่าไม้นี่มันโดนแล้วนะ แต่จะจ่ายไหมอีกเรื่องหนึ่งนั่นแหละประเด็นผู้ชมโอ้ย40 บาท คุ้มปะเนี่ยเอาคุณถามหน่อยผู้ชมถามคุณผู้ชมแหละ คุ้มหรือเปล่าถ้ามันไม่โดนแจ็คพอตตัวแบบตัวใหญ่ๆจริงๆฮะผมก็มองว่ามันยังไม่คุ้มนะเท่าไหร่แล้วก็เฉลี่ยเนี่ยเมื่อกี้โดด4 รอบใช่ป่ะ โดด4 รอบ จ่ายแบบเต็มๆแค่รอบเดียวก็1,000นะ ไม่คุ้มนะผมมองว่าไม่คุ้มนะ ถ้ายังมีไหลนอกบ้างนิดๆหน่อยๆเนี่ยพอได้แบบเนี่ยอย่างเงี้ย ก็อาจจะใกล้เคียงกับว่าคุ้มก็ได้มั้ง ไม่รู้นี่แต่วนๆเวียนๆอยู่กับทุนกูอยู่เนี่ยเพี้ยน ไม่ไปหน้ามาหลังเลยเนี่ยจาน ดีๆดิ33หมุนครับ26หมุนครับ25หมุนอ่ะดีดีดี คุณเลยอยากชอบ มันเริ่มที่จะไม่เอาไหนแล้วว่าจาน ดีๆดิ โอ้โหลูกเว้ยเอากูแล้วล่าสุดเพี้ยน โดด โอ้ย เอ้าแสดงว่า50หมุนนี้ไม่โดดแล้วดิ อ้าวเอาว่าเริ่มเหลี่ยมกูแล้วว่าเพี้ยน แสดงว่า50หมุนเนี่ยไม่โดดแล้วเมื่อกี้ กูต้องเพิ่มต้องลดเบ็ดปะเนี่ยจาน โอ้ยไม่เอาอะไรเลยทีนี้ไม่จ่ายอะไรเลย โอ้เริ่มดูดแล้วครับผู้ชม อุ้ยเริ่มดูดแล้วว่ะ อุ้ย อุ้ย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  ดูดอย่างเดียวไม่โดดแล้วทีเนี้ย ดูดอย่างเดียวไม่โดดแล้วทีเนี้ยเพี้ยน โอ้จานเฮ้ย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 โดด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  ไม่โดด What เอาแล้ว เอาแล้วล่าสุดเอาแล้วดีๆลูกพี่ โอ้โห จบการสร้างมากับมือ โดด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  What เฮ้ยนี่มึงจะ50หมุน3รอบแล้วนะ ไม่โดดเลยเหรอ จาน ดีๆดิ ไม่โดดจริงเหรอ โอ้ยคิดใหม่ไว้ทบทวนใหม่เพี้ยน ต้องโดดแล้วจังหวะเนี้ย เฮ้ย ผู้ชม ไม่โดดเลย150หมุนไม่โดดเลย เอากูกดมือก็ได้ลองดูดิ มีคนบอกว่ากดมือโดดดีกว่า กูจะรอดูแล้วกัน เดี๋ยวดูดิมันจะดีกว่าสักแค่ไหนกันเจ๊
<laughs> มันจังหอมฉุย
ไม่โดดเหมือนเดิม สภาพ โดดไปแล้วเราจะจ่ายไหมก่อนเย็น โดดไปแล้วไม่จ่ายก็คุณค่าเท่าเดิมเท่าเก่า สภาพ ริ้ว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  กูเลยอยากชอบเลยอ่ะ ดีๆลูกพี่ รอบที่แล้วเล่นไปแบบมีส้มเต็มหน้าแบบ ตอนที่เรายังไม่โดดด้วยนะ พอไม่โดดมีส้มเต็มหน้า จ่าย มึงเริ่มห่างกับการจ่ายแล้ววะ มึงต้องโดดได้แล้วแหละ เล่นแม่งเกมนี้หัวร้อนว่ะจาน จ่ายก็ไม่จ่าย โดดก็ไม่โดด คุยเลยเนี่ย มันกูรู้อนาคตล่วงหน้าว่ามันจะไม่โดด สภาพ โดดเถอะกูรบกวนละ ก็แค่นั้นแหละ เอานี่แหละเต็มหน้าไปจะได้จบๆไอ้เหี้ยวายเกือบตก สภาพ มึงจะจ่ายกูสักกี่ตัวอันเนี้ย อ๋อ ดีๆดิ โอ้ยแล้วมึงดูหน้านี้ดิจานเอาไหม ตัวแพงๆ ตัวแพงกว่านี้ โอ้ยประทัดกูถามจริงเพี้ยน เข้าหาพ่อเหรอ ฮะ โดดทำไม เพื่ออะไร เฮ้ยมันหัวร้อนจริงเว้ยผู้ชม คือเราคาดหวังว่า อาการโดดของมันเนี่ยฟีเจอร์การโดดเนี่ยมันจะเพิ่มมูลค่าให้เราได้ผู้ชมคือมันจะสามารถทำกำไรทำนู่นนี่นั่นเราได้แต่พอมันโดดแล้วมันเป็นอย่างนี้ผู้ชมเอ้ยคือกำไรมาจากไหนก่อนกูถามจริงฮะ แล้วโดดแล้วดูโดดแล้วดูมันจ่ายดิเอาอะไรมาจ่าย โอเคไม่โคตรหัวควยอ่ะเพี้ยน สภาพ เอากูขอโดดอีกรอบนึงแล้วกูไปละเพี้ยนไป ขอมึงโดดอีกรอบนึงแล้วก็ไปละ เกมอะไรอ่ะ เปลี่ยน โดด แล้วก็เหนียวโดดซะด้วยนะอ๋อ ถามจริง อ่ะโอเคปะ จ่ายไม่จ่ายไม่รู้ถ้าไม่จ่ายนะเป็น ถ้าไม่จ่ายก็จะเป็นเหตุการณ์ประกอบการตัดสินใจที่ดีครับถ้ามันไม่จ่ายถ้ามันจ่ายก็ดีไปแต่ถ้ามันไม่จ่ายก็ช่างแม่งไปเกมใหม่ดีกว่า ไปมึงว่ามึงควรอยู่ปะล่ะเพี้ย โอ้ยจะโดดอีกฝันไปเถอะ สภาพ ไปผู้ชมหนีไปเกมอื่นดิอยู่ทำมะเขืออะไรล่ะเกมโอ้โหโคตรกระโปงดากเลยจาน เล่นแล้วมันหัวร้อนจริงว่ะ โอ้ยอมเลย เข้ามันโดดนะไม่ใช่มันไม่โดดแต่ว่าในโดดมันจ่ายแค่รอบนั้นรอบเดียวผู้ชมที่เหลือมันก็ไม่จ่ายเลยกระโปกมากเกมอะไรก็ไม่รู้ว่าไปหาเล่นเกมใหม่ที่มันจ่ายดีกว่านี้ดีกว่าอ่ะถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดติดตามให้แอดด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเด้อสำหรับวันนี้ครับคงได้พอแค่นี้แหละไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายบุยบุยครับสักทีตัวจาน เกมหัวข่วยกูซอยจูไม่กันหมดเลย